ติดตามไอ้ดาวมาโดน
โอ้ยขอบใจ
เอ้ยขอบใจ
โอ้ย เอฟ ซี มาตอบคำถามกันเลยดาวบ่
โดย
แหลกรีบ โอเค ซื้อน้องหยัง
<laughs>
ชื่อดาวคือกัน
โอ้ย
เอา
ดาวมาพ่อดาวพะนะ
<laughs>
คนซื้อดาวงามตัวค่ะ โอ้
เออดาวอยู่อยู่เมืองใดนี่
ยดาวกับดาว
อยู่อันบ้านเกิดอยู่นครหลวงเวียงจันทน์
อ๋อ
อ๋อ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์
อ่า
ดาวกับดาวมาพอกันละค่ะ โอ้
อยู่อยู่สปปลาวอ่ะ
ย ดาวสองดาว น้องดาวสิมาตอบคำถามเผื่อ
ต้องตอบให้ถึงได้ถึงสิได้
แลกลิปฟินเวอร์นะคะ
อ่า
ถ้าตอบถูกได้ลิปไปฟรีๆเลยพร้อมยัง
เออ คำถามมันยากเลย
พร้อมแล้วบ่
<laughs> คำถามมันยากแค่ไหนเบิ่งเพิ่นกอกเสีย
เอายากหรือเอาง่าย <laughs> เอายากหรือเอาง่าย
เอาง่าย
เอาง่ายโอเค
<laughs>
พร้อมแล้วเนาะ
โดย
อ่า
ดาวว่า เอื้อยงามบอ
งาม
โอ้ย
งาม ตอบถูกได้นี่น้องงาม เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ล้านเลย
โอ้ย
เต็มสิบให้ล้าน คำตอบถูกใจดาวแห้งค่ะ โอ้ยน้องดาวตอบถูกใจเอื้อยดาวแห้งค่ะ
<laughs> อ่ารับไปเลย
รับไปเลยลิปฟินเวอร์ค่ะ อันนี้ให้ฟรีๆแล้วให้น้องดาวฟรีๆเลย
<laughs>
โดยอุ้ย
ขอบใจ
บ่คิดว่าสิ
ขอบใจขอบใจยากบ่คำถาม
บ่ยาก
บ่ยาก โอ้ยโรงเรียนหยัง
<laughs> ถ่ายรูปไอ้ดาววะ
ถ่ายรูปบ่
เอาโทรศัพท์มาวะ
บ่ได้เอามา
บ่
เอาบ่ได้เอามาซ้ำ
มานี่มานี่อาจจะถ่ายให้แล้วก็ทักไปในเพจ
เออ
เออทักไปในเพจบอกว่าขอรูป
เออ
เด้อ
ถ้า เพจเอ้ยดาวฟินเวอร์เด้อย่าไปทักเพจอื่นเด้
<laughs>
ถ้าเอ้ยดาวเบิ่งนี่แต้มน้อยๆ
น้องสิปากแดงเมื่อเฮือนดาวเธอเห็นบาปน้องละ
บ่ฮาสิสอนวิธีท่าเดี๋ยวเอ่ยท่าให้แต้มน้อยๆแต้มน้อยๆ
<laughs> เอออ๋ออ๋อแบบบ่ต้องแดงแห้งแบบเม่ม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 
เออ เม่ม มือเกียร์โลดมือเกียร์
อ๋อพอดีอ๋อมันบ่แดงแห้ง
เออนี่มันบ่ได้แดงแห้งก็คือ วิธีการคือแต้มน้อยๆนี่
เอาแว่นเอาแว่นให้น้องแง่งนะเอาแว่นให้น้องแง่งนะพอดีพอดีเอ
พอดีเอ้ย้
ย
ถึกใจบ่
ถึกใจ
แต้มน้อยๆเลยอย่าไปแต้มหลายงามเห็นบ่งาม
โดย
<laughs>
ขึ้นเลยเห็นบ่งามขึ้นเลยขอบใจขอบใจโอ้
ขอบใจเด้อ
ย
ขอบใจคือกันเด้อ
ขอบใจ โชคดีโชคดี
เอาเอากอดกอดกอดเลยเด้อเอากอดกลับ
เอ้ ยขอบใจขอบใจ
ก็ดาว
<laughs> มาเด้อมาเด้อไถไถ
ขอบใจขอบใจ
อุ้ย
สบายดี มามา เออโชคดีเด้อขอบใจที่ติดตามเลยดาวเด้อเออไปพอกันใหม่
โชคดีเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย